ครับขารางสไลด์ของเรานะครับก็ประกอบด้วย นะครับรางข้างซ้ายข้างขวานะครับ เอ่อ น็อตน็อตยึดนะครับน็อตยึดเรามีให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับน็อตยึดแล้วก็ฝาครอบรางนะครับอันนี้คือฝาครอบรางนะครับเสร็จแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแท่น นะครับ ตัวแท่นของเราเนี่ย มันจะกระดกได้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 ทั้งข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหน้าเรายกขึ้นนะฮะข้างหน้ายกขึ้นข้างหลังกดลงนะครับ ตัวข้างหลังนี่เราจะกดลงนะครับเสร็จแล้วเราเอาเบาะมาวางปุ๊บเราก็สามารถทำที่ยึดกับไอตัวเบาะนะฮะ เวลาที่เราได้รับของแล้วนะครับของมันจะอยู่แบบนี้เดี๋ยวเราจะแพ็คนะฮะแพ็คแพ็คเพื่อจัดส่งทางทางเอ่อต่างจังหวัดหรือทุกที่ไหนเราก็ส่งส่งได้ไปทั่วนะครับ ในขณะที่เราจัดส่งไปแล้วให้ประกอบนะครับประกอบขารางเข้ากับตัว ตัวแท่นยึดนะครับ ตัวขารางตัวนั้นเข้ากับแท่นยึดหลังจากนั้น เอาไปวางที่ตัวรถ นะครับพอพอวางที่ตัวรถเสร็จเรียบร้อยปุ๊บวัด center นะครับตรงช่วงซุ้มล้อ นะครับให้ตัวนี้อยู่ตรงกลางแล้วเราก็ยึดยึดน็อตเข้าไปได้เลยนะครับ นะฮะ เรามีรูยึดน็อตได้นะครับ พอเวลาเรายึดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ อ่ะเราวางให้ได้ center นะครับนี่นะฮะข้างซ้ายนะครับเหลือเท่าไหร่นะครับข้างขวาก็จะเหลือเท่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะครับ เอ่อหลังหลังจากคุณลูกค้ารับแท่นและก็รางซ้ายขวาเข้าไปแล้วนะครับ ก็ประกอบนะครับประกอบให้ให้เป็นรูปเป็นร่างลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็วางนะครับเว้นระยะห่างอันนี้ตามตามความชอบใจหลังจากนั้นยังไงต่อนะครับ <coughs> อ่าวัดวัดช่วงซุ้มล้อนะฮะข้างซ้าย นะข้างขวา นะครับก่อนที่จะยึดก่อนที่จะยึดตัวตัวเพจตัวนี้ลงไปกับรถนะครับ <coughs> นะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้นะฮะซ้ายขวาไม่ได้นะครับแต่อันนี้ข้างหลังข้างหลังเราได้แล้วอันนี้ก็วัดข้างหน้าหลังจากนั้นก็ลองสไลด์ดูนะฮะสไลด์ดูว่าโอเคปุ๊บนะฮะก็ถึงจะเจาะยึดทำการเจาะยึดนะครับ อ่าอันนี้ได้แล้ว <coughs> ได้แล้วก็ทำการเจาะยึดนะครับ <coughs> นะครับ ตอนที่ลูกค้าได้ได้ชุดไปนะครับ ไปไปประกอบแบบนี้นะครับประกอบแบบเป็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับแล้วก็วัดให้ได้ให้ได้พื้นที่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็นำขาตัวนี้ไปติดตั้งกับตัวเบาะนะครับ
นี้อะไรวะ
หลังจากที่เราติดตั้งรางเรียบร้อยนะครับ อันนี้อันนี้ขานะครับ อันนี้ขานะครับนี่ฮะ อ่า อันนี้ขาที่ ขาที่เมื่อกี้เราวางอยู่บนบนรถนะครับอ่ะทีนี้เอาขึ้นใส่ยังไงนะ นี่นะครับเราก็มายึดแบบนี้นะครับวางให้ได้ center อ่ะไหนวางแบบไหนอ่า นะครับวางให้ได้ center นะครับ นี่นะครับ วางให้ได้ center นะครับหลังจากถ้าวางวางวางซ้ายกับขวาให้เท่ากันนะฮะนี่ฮะอันนี้อันนี้ หาจุด center นะครับแล้วตรงนี้คือ center และหลังจากนั้นเวลาเรายกขึ้นไปเนี่ยข้างซ้ายข้างขวานะบวกลบเซนหนึ่งนะครับผ่านฮะ แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูตอนจบกันนะครับ หลังจากที่เรานำแท่นตัวนี้มาติดกับขาเบาะนะครับ ก็ เอามาใส่เข้ารางได้เลยเพราะว่าซ้ายกับขวามันจะเหลือเท่ากันเลยนะครับเพราะว่าตรงจุด center นะหาจุด center ให้ได้ นะครับ นะครับเดี๋ยวดูเลื่อนนะครับ อ่าเลื่อนเลื่อนอันนี้เป็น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 กิ๊บทีละนิ้วทีละนิ้วนะครับทีละนิดทีละนิดแต่เวลาเลื่อนแล้วต้องให้ให้ให้มันล็อกนะฮะดึงให้มันล็อกทั้งสองข้างนะครับโอเค อ่าพอเลื่อนเสร็จแล้วก็ดึงให้มันล็อกด้วย เรียบร้อยครับ